สุดอลังการงานสร้างครับ กล้วยหอมทองครับผม มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าหวีครับ เครือนี่มีเก้าหวี ป๊าดโถ กระดอกกระเดือ บ่รู้พันธุ์หยังครับ กล้วยหอมทองก็มีหลายพันธุ์เลยครับนี่ แต่ว่าต้นนี้ออกได้เก้าหวีครับ เครือเดียว เดี๋ยวเฮามาตัดปลีกล้วยออกครับ ตัดปลีกล้วยออกกับหวีที่เฮาบ่ต้องการครับ ทั้งหมดเก้าหวี ผมก็สิเอาไว้จั่งซี้เลยเด้อ เอาหมดเลยครับ มาลองเบิ่งครับว่ามันสิลูกใหญ่บ่เนาะ เฮาก็ปาดในหวีที่เฮาบ่ต้องการครับ หน่วยกล้วยที่บ่ต้องการออกไป ประมาณนี้ครับ ปาดออกไปเลยครับ ลูกกล้วยที่บ่เอาครับ หวีกล้วยที่บ่เอา นี่ เอาทิ้งไว้โคนต้นนี้แหละครับ ตัดแต่งครับผม ตัดแต่งหวีที่บ่ต้องการครับ เอาออกไปเลย บ่ให้มันแย่งอาหารครับ ให้เหลือแค่เก้าหวี ปกติผมสิเอาไว้ 5 ถึง 6 หวีครับ แต่ว่าเครือนี่มันรู้สึกว่ามันใหญ่ซะเหลือเกิน ก็เลยลองเอาไว้ก่อนครับ เฮาก็สิตัดแต่งในส่วนที่เฮาบ่ต้องการเอาออกไป โอเค ออกไปหมดแล้วครับ ปลีกล้วย เพิ่นว่าบ่ต้องตัดออกนะครับ ให้ตัดออกอยู่ แต่ว่าตัดออกครึ่งเดียวครับ ครึ่งเดียวประมาณนี้ครับ นี่ ตัดออกประมาณนี้ครับ ตัดออกประมาณนี้ครับ นี่ ให้เหลืออยู่ส่ำนี้ครับ ให้มันไปเลี้ยงลูกกล้วย เลี้ยงหน่วยกล้วยครับ โอ้ย เอา อันนี้ก็ทิ้งไว้โคนต้นนี้แหละครับ ทั้งหมดเก้าหวีครับ เครือนี่ เอาไว้แบบนี้ละ เอาไว้หลายๆเลย ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งจักเทื่อหนึ่งเนาะ เก้าหวีครับ โพดโพอีหลี บ่น่าเชื่อเลยว่าสิงามปานนี้ครับ โพดแล้ว นี่ เอามาเบิ่งใกล้ๆครับ เบิ่งใกล้ๆ ประมาณนี้ครับ สิเอาไว้ประมาณนี้ นี่ เห็นบ่ครับนี่ นี่ ตัดปลีกล้วยประมาณนี้ครับ นี่ ไว้ถ้ามันเลี้ยงลูกกล้วยหน่วยกล้วยครับ ข้างบน นี่ ข้างบนครับนี่ พุ้นนะ โอ้ย โพดแล้วครับ โพดโพเลย พุ้นนะ แต่มันหน่วยใหญ่ครับ เครือเดียวเก้าหวีครับ ปล่อยไว้จั่งซี้ละ โอ้ย เอา ลองเบิ่งเนาะครับ ลองเบิ่ง นี่ละ ลองเบิ่งครับ นี่ ประมาณนี้แหละครับ นี่ เอาไว้จั่งซี้เลย เก้าหวีครับ นี่ ลองเบิ่ง เอา ติดตามเลยครับ ติดตามครับ ติดตามผลงาน หนึ่งเครือเก้าหวีครับ กล้วยหอมทอง